สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog พี พี หนึ่งสองห้า วันนี้เกมมีแอปมาแนะนำเป็นแอปที่ช่วยให้ รู้สึก มีชีวิตที่อยากทำอะไรที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้น ความจริงแล้วเนี่ยปกติเเวลาคนจะทำอะไรสักอย่างหลายๆคนคงอาจจะรู้สึกว่า มันยากที่จะเริ่มต้นอะไรสักอย่าง แล้วรู้สึกว่าแบบที่ เกแค่จะอ่านหนังสือให้ได้ทุกวันเกแค่จะออกกำลังกายให้ได้ทุกวัน หรือเกแค่จะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างทำไมมันทำแล้วล้มเหลวกันไป หนึ่งในวิธีการที่คนนิยมใช้กันก็คือให้รางวัลตัวเอง ก็ แอปที่เกมจะแนะนำเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการที่ทำ ทุกอย่างเป็นประจำแล้วก็แนะนำเอ้ยแล้วก็ถึงขนาดกำหนดรางวัลให้ตัวเอง เพื่อที่จะได้รู้สึกว่ามีแรงฮึดสู้ แล้วเกิดพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ทำทุกอย่างสำเร็จตามที่ต้องการ แอปนี้นะครับเป็นฟรีแอปอยู่ใน iPhone แต่ไม่แน่ใจว่า Android มีด้วยหรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยก็เดี๋ยวมาดูกันหน้าจอมันอาจจะ เบลอๆไปนิดนึง เดี๋ยวรอกล้องมันปรับ โอเค แอปเนี่ยชื่อ Carrot พอเปิดเข้ามาปั๊บจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะบอกว่า Carrot ได้ดียังไง อะไรยังไง จริงๆแล้วก็คือ process ทุกอย่างว่าทำยังไง ถูกไหมฮะ ก็ to do เท่ากับ reward อะไรเข้าไป ก็เราจะกด sign up with Facebook ให้ดู อืม ทีนี้ตัว Carrot เองเนี่ย เอ่อ เป็นแอปที่ใช้ง่ายฮะ มันจะพอเปิดเข้ามาปั๊บ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ Explore Explore คือดูว่าใครทำอะไรที่ไหนยังไง แล้วก็ My Profile ก็เป็นของเรา All My Carrot ก็ไปเกี่ยวกับรางวัลที่เรากำหนด To Do นี่เรากำหนดเข้ามา To Reward นี่ก็กำหนดมา ตัวนี้ก็จะไปโชว์ทั้งหมดในตัว All My Carrot Complete เนี่ยก็เป็น list ที่เราเคยทำสำเร็จไปแล้ว ทีนี้อ่ะ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจมีอะไรบ้าง มาดูกันก่อนที่ Explore Explore เนี่ยเราจะเห็นตัวอย่าง อันนี้จะเป็นการโชว์ให้เพื่อนๆเห็น แล้วสามารถที่แอดเพื่อนผ่านอ่า เอ้ย เราจะเห็นสามารถที่เห็นแบบว่ามีใครทำอะไรที่ไหนยังไงได้บ้าง ก็ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าเนี่ย ฉันจะอ่านหนังสือหนึ่งวัน ของหนังสือเรียนสักอย่าง แล้วก็ จะ Reward ด้วยการดู เอฟ เอ็ม เอ หนึ่งตอน อันนี้ก็ทำให้มีการอ่านมากขึ้น I read a book เอ่อ จอไม่เห็น โอเค นี่แหละ ก็จะกำหนดไปว่าเราจะทำอะไรยังไงและมียังไง อันนี้เป็นของคนอื่น พอทีนี้ มาเป็น my profile บ้าง อันนี้เกมเพิ่งเข้ามานะครับ มันก็จะมีบอกเลยว่า เรายังไม่ได้เริ่มอะไรเลย <laughs> complete มีศูนย์ทุกอย่างมีศูนย์ lifetime มีศูนย์แล้วก็อะไรไป แต่นี้ต้อง add เรา add เข้าไป ก็ ลองดูกันได้กับตัวแอปนี้เกมว่ามันเป็นแอปที่น่าสนใจในการที่จะทำให้ใครสักคนตั้งใจทำอะไรสักอย่าง แล้วก็ทำเป็นเรื่องเป็นราวได้เป็นอย่างดี ลองไปโหลดกันมันฟรีแอป แล้วก็ลองดูว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปขนาดไหน ไหนๆเริ่มปีใหม่แล้วตั้ง New Year Resolution แล้วก็ใช้แอปนี้แหละ ช่วยในการให้รางวัลตัวเองเพื่อที่จะได้สำเร็จในปีนี้ด้วยกัน ไปแล้วนะครับ ยังไงก็พรุ่งนี้เจอกับเม่นได้ ก็รู้สึกเฟิร์สจะกลับมาไทยวันวันนี้นี่ <laughs> เดี๋ยวอาจจะมีการรวมตัวระหว่างเฟิร์สเกมและจ็อบ เดี๋ยวดูกันอีกทีนึง ไปเลยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีฮะ